สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับเข้าสู่channel ของผมนะฮะ นี่ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมแกะกล่อง เจ้า Apple ที วี ไปครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นตัวเมาส์ของมันเมาส์ Pro ก็สั่งจากเว็บไซต์ของทาง Apple เนี่ยนะฮะ ก็เป็นเกราะป้องกันของมันได้นะครับ หน้าตากล่องภายนอกก็ประมาณแบบนี้ เป็นพรีเมียมเมาส์ครับ กันกระแทกได้เอาไว้ติดตั้งกับฝาผนังอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ครับ หรือว่านี่ติดตั้งกับด้านหลังของทีวี มันจะได้ไม่หายนะอ๋อ นี่สายชาร์จ ใช่ใช่ ตัวนี้มันเอาไว้ชาร์จกับตัวรีโมท นะฮะ ก็คือเราใช้ตัว เอ่อ ที่เสียบอีกด้านหนึ่งของ ยู เอส บี เนี่ย นะแล้วก็เป็น Lightning เนี่ยเข้าไป นะครับ ซึ่ง คิดว่า มันน่าจะสะดวก มากกว่า นะหรือว่าแล้วแต่คนนะฮะจะชอบแล้วครับว่า คุณเนี่ยชอบติดตั้งแบบไหนยังไงนะ เออแต่เนี่ยผมเพิ่งเห็น ว่ามันมีออกมาแบบนี้ นะฮะ ก็ น่าสนใจ แล้วก็วิธีการติดตั้ง ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะ เออ มันก็จะได้แบบว่า ดูแล้วเนี่ย ไม่รก นะฮะ หาว่าติดด้านหลังจะได้ไม่ไม่รกรุงรัง นะครับ สั่งซื้อมานะครับ น่าจะหลักพันกว่าบาทมั้ง ผมสั่งมาสองกล่องได้ นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดู นะ แต่นี่คือเขาก็ติดมาแน่นเหมือนกันเนี่ยน่าจะเปิดจากตรงนี้นะ โอ้แน่นแน่นแน่น แน่นเลยอ่ะ อืม โอ้โห เออ แกะแบบนี้เลยแล้วกันครับ อืม มันเหนียวอ่ะ มันเหนียว มันเหนียว เผลอ เออ โห เปิดมาเจอแบบนี้เลยครับ นี่ไง โอ้โห ดูให้เพื่อนๆ มีตัวสกรูเมาส์มาด้วย แกะมัน อ๋อ นี่ไง ก็ชิ้นหนึ่งเนี่ยติดกับ Apple ที วี นะ นี่ครับ น่าจะประมาณแบบนี้ นี่ ครอบใส่แบบนี้เลย นี่ ปึ๊บ เออ โอ้โห นี่ไง สาม เอ็ม นะครับ ก็ติดด้านหลังทีวี ก็ดีเหมือนกันนะ นี่ครับ แล้วก็เอา เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเสียบ นะ แล้วมันมีนี่มาให้ ก็ใส่กับตัวรีโมท นะติดไว้ที่ด้านหลังเลย ปุ๊บ นี่ นะ กันหาย อืม ติดไว้กับฝาผนังก็ได้ ก็แล้วแต่ฮะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหน แล้วก็ตัวนี้ตัวเมาส์ใช่ไหม ก็คือตัววางสายอ่ะ เออ ใช้อันเดียวก็ได้ แต่ว่ามันแถมมาให้สองอัน นะครับ แถมให้สองอัน อย่างนี้ การติดตั้งก็ ประมาณแบบนี้ นะครับ ก็ได้ชาร์จตลอดเวลา อืม โอเคอยู่นะ อืม เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เอาล่ะ พอสมควรนะฮะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตาม รบกวน กด subscribe กันหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ